สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกเช่นเคยนะคะ ปกติทุกครั้งเวลาที่เราจะออกจากบ้านเนี่ย เราก็มักจะมีกระเป๋าพกติดตัวออกไปด้วย เพราะว่าในกระเป๋าเนี่ยจะบรรจุของใช้ต่างๆมากมายที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ เครื่องสำอาง กุญแจรถกุญแจบ้านหรือว่าของใช้จิปาถะอื่นๆ อีกมากมายนะคะ โดยเฉพาะหลายๆคนเนี่ยที่นิยมใช้กระเป๋าหนัง วันนี้เมย์ก็เลยจะมีทริคในการเลือกใช้กระเป๋าหนังกันมาฝากว่าเลือกยังไงให้ดูดีเหมาะสมแล้วก็ใช้ได้ตลอดในหลาย ๆ โอกาสมาฝากกัน เดี๋ยวตามมาดูพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทริคแรกนะคะ แน่นอนว่าวัสดุที่นำมาทำกระเป๋านะคะ ก็ควรจะเป็นหนังแท้ โดยเฉพาะกระเป๋าคู่ชีพของคุณผู้ชาย หรือว่ากระเป๋าใบโปรดของคุณสาว ๆ นะคะ ก็ควรจะต้องทำจากหนังแท้ เพราะว่าหนังแท้เนี่ยมีอายุการใช้งานมากกว่าหนัง พี ยู สามารถใช้ได้เป็นสิบ สิบ ปีเลยนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของการตัดเย็บนะคะ การเดินด้ายก็ควรจะเป็นเส้นตรงและเล็ก และดูมีความประณีตก็จะยิ่งทำให้กระเป๋าดูดีมีราคาดูมีมูลค่าสูงขึ้นด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์นะคะ ในที่นี้ก็จะหมายถึงพวกซิปหมุดน็อตหรือว่าลูกเล่นที่อยู่บนตัวกระเป๋า ก็จะมีหลายรูปแบบหลายสี แล้วก็ทำจากหลากหลายวัสดุค่ะ ในส่วนของคุณผู้ชายเนี่ยกระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้มีความเงามากเกินไป จะเป็นสีเหลืองออกหม่นๆค่ะ ก็จะทำให้ดูมีความคลาสสิก แล้วก็วัสดุที่นิยมทำมาทำก็จะเป็นพวกซิงค์เพราะว่ามีความสวยงามแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะคะ ค่ะในส่วนของสายสะพายนะคะ หลายๆคนก็มักจะมองข้าม สายสะพายที่ดีเนี่ยควรที่จะมีดีไซน์เข้ากับกระเป๋าหลัก วัสดุที่นำมาทำสายสะพายก็อาจจะเป็นพวกผ้าไนล่อนหรือว่าหนังนะคะ ส่วนตัวเมย์เองเนี่ยก็ชอบสายสะพายที่ทำมาจากหนังเหมือนกัน คราวหน้าถ้าเพื่อนๆจะซื้อกระเป๋าก็อย่าลืมเช็คสายสะพายกันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของสีนะคะ ถ้าหากใครหลาย ๆ คนเนี่ยเน้นการใช้งานเป็นเวลานาน แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องของแฟชั่นนะคะ เมย์ก็จะแนะนำในส่วนของสีโทนเข้ม ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเทา หรือว่าสีน้ำตาลค่ะ เพราะว่าเวลามีสิ่งสกปรกเลอะเทอะที่อยู่บนกระเป๋าเนี่ย มันก็จะทำให้มองเห็นยากกว่าในส่วนของกระเป๋าที่เป็นสีอ่อนๆ อย่างเช่นสีเขียวแบบนี้ ถ้ามีคราบติดนี่คือมองเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบกระเป๋าหนังวัวนะคะ ที่เราเห็นอยู่มากมายตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายกระเป๋าสำหรับคุณสุภาพบุรุษสุภาพสตรี จนกระทั่งกระเป๋าสตางค์ใบเล็ก ๆ ใบใหญ่ใบกลางนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้าน N two Leather นะคะ ร้านอยู่ที่ JJMall จตุจักรติดแอร์ชั้น สอง ห้อง S หนึ่งสองเจ็ด จุดสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือตรงบันไดเลื่อนทางขึ้นตรงบริเวณลานโปรโมชั่นค่ะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ในคลิปให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย